สวัสดีครับผมกอล์ฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระราม2นะครับก็ คลิปนี้นะครับมานำเสนอล้อแฟชั่นนะครับตัวนี้เป็นล้อที่ผมเพิ่ง turn มากับคุณลูกค้านี้เองนะครับล้อตัวนี้เป็นล้อสเปค4ลูกนะครับ100นะครับก็เป็นของ Lenso Project D นะครับล้อตัวนี้เป็นล้อ Lenso แท้นะครับสังเกตดูได้ก็จะมีตา Lenso อยู่ นะครับแล้วก็เป็นตัวนี้เป็นรุ่น D1 นะครับเป็นขอบ15กว้าง7นิ้ว นะครับลูกค้าใส่รถนิสสันมาร์ชมานะครับก็ต้องการทำรถกลับเดิมนะครับก็มา turn ออกกับผมไว้ นะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกัน นะครับมาดูหลังล้อ นะครับตัวนี้ นะครับหลังล้อนะครับอย่างแรกเลยถ้าเป็นล้อ Lenso มันจะเขียนว่า made in Thailand นะครับของ Lenso แท้เพราะ Lenso ผลิตที่ ประเทศไทยนะครับสเปคจะอยู่ข้างหน้านะครับที่ขอบล้อนะครับมีตา Lenso แล้วก็7นิ้วนะครับขอบ15นะครับมีครบ นะครับน้ำหนักล้อเป็นไงยกให้ดูมันก็ไม่ถึงกับหนัก นะครับก็ถือว่าใช้ได้นะครับแบรนด์ Lenso นะครับลูกค้าถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านใดนะครับ ได้เคยเห็น ล้อแนวแฟชั่นมาบ้างเนี่ยจะต้องรู้จักแบรนด์นี้นะครับคือผมไม่ได้เป็นเซลล์ให้กับ Lenso นะไม่ได้เป็นติ่งให้เขาด้วยนะครับคือผมก็ present preview ไปตามตรงตามที่ผมเห็นมาในตลอดระยะเวลามาเกือบ10 ปีนะครับก็ล้อแบรนด์นี้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับเพราะราคาเบิกใหม่ต่อวงถือว่าค่อนข้างมีราคา นะครับวันนี้ผมมาส่งต่อให้ในราคาถูกกว่าครึ่งนะครับพี่ๆท่านใดอยากได้ล้อ Lenso อยากใช้งานล้อตัวนี้มานานแล้วแต่ ไม่กล้าซื้ออาจจะเพราะว่าด้วยราคาของมันหรืออะไรก็ตามนะครับวันนี้ผมมาส่งต่อให้ในราคาล้อมือสอง นะครับก็เรียกได้ว่าประหยัดงบไปเยอะลองซื้อไปใช้ดูก่อนได้ถ้าคุณถูกใจอนาคตข้างหน้าคุณจะเป็นลูกค้าเป็นแฟนคลับของแบรนด์นี้ไม่มีปัญหากันแล้วแต่ท่านไปเบิกใหม่ได้เลย นะครับยกชุดสินค้ามีพร้อมเปลี่ยนนะพร้อมยางเรามีให้ครบ นะครับก็เหมือนเดิมนะครับร้านเราชื่อว่าร้านต้นยางยนต์ นะครับตั้งอยู่พระราม2บางขุนเทียนนะครับร้านเรามีสาขาเดียว นะครับไม่มีสาขาอื่นนะเลยตั้งอยู่เลยซอยเทียนทะเล21นะครับหรือ21มา200เมตรนะครับไม่ต้องเข้าซอยนะครับลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะเดี๋ยวคลิปหน้า โอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ นะครับจากคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ